ลคุณจะต้องมีวิธีการใช้ที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเวลาคุณไปบริการลูกค้าเนี่ย มันประทับใจไม่เหมือนกันระหว่างช่างเสริมสวยที่ไม่ค่อยมีอะไรเคล็ดลับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับคนที่ละเอียดกับหน้าเขาเนี่ย ว้าวไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นพี่อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเอาไปใช้ว่าจะไปเจอพี่ในวันนั้นคุณใช้ไปก่อน แล้วคุณลองสังเกตตัวเอง ไปดูเทคนิคการการขายของพี่ที่บอกเลยว่าถ้าพี่พูดในเรื่องโครงการปลดหนี้กับสินค้า ตอนนี้ที่พูดไปสามรายและวันนี้เขาก็ไม่เปิดค่ะ พันเจ็ด พันเจ็ด สามหมื่นหก สามหมื่นหกหมดเพราะอะไรคะ การที่เราเป็นฝ้า อย่างเช่นคนเป็นฝ้าเลือด คนเป็นฝ้าเลือด ระบบการเลือด เอ่อ ระบบการไหลเวียนของเลือดหรือระบบเลือดเสียค่ะ คนเลือดเสียเลือดคืออาหารของของเซลล์ในร่างกาย มันบ่งบอกถึงการจะเป็นโรคร้ายมากมาย นั้นคุณก็ต้องรู้ลึกอีกอะค่ะ เหมือนเหมือนคนที่การไหลเวียนเลือดไม่ดีและไม่กินโปรตีนน่ะ คุณลองดูนะ คนไม่มีไม่กินโปรตีน โปรตีนมันจะมีให้ความยืดหยุ่นกับผิวคือให้คอลลาเจนและอีลาสติน พอเซลล์พอหลอดเลือดคุณแข็งมากๆ เวลาเลือดดันเลือดดันมากมันแตกง่ายนะ แต่ถ้าหลอดเลือดที่มันมีความยืดหยุ่นนะฮะ มีความยืดหยุ่นเนี่ยมันแตกยาก นะคะ เพราะฉะนั้นตัวตัวตัวโปรตีนไม่ทานไม่ได้ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามันเป็นอาหารของเซลล์ ถ้าเซลล์ไม่มีโปรตีนมันก็ไม่ถูกซ่อมแซมค่ะ เมื่อเกิดมีมีเซลล์ที่ผิดเพี้ยนคุณเป็นโรคมะเร็งแน่นอนค่ะ หรือถ้ามันเซลล์ตรงไหนที่มันไม่ถูกซ่อมแซม หัวใจไม่ถูกซ่อมแซม หัวใจนั้นก็จะทำงานไม่ไม่ปกติไงคะ ถ้าตับมันไม่ถูกซ่อมแซมนะฮะ ตับก็ทำงานไม่ปกติไตอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะลืมอะไรไม่รู้แหละ แต่คุณต้องไม่ลืมเรื่องโปรตีนนะคะ เพราะมันคือชีวิตของคุณ แล้วการที่คุณอยู่ในมลภาวะอย่างนี้อ่ะ เดี๋ยวฝุ่นบ้าง เดี๋ยวไอ้น้นบ้าง เดี๋ยวสารพิษในอาสารอาหารบ้าง คุณก็จะปฏิเสธไม่ได้ที่จะไม่กินนมคอริตุ้มของเรา เพราะมันเสริมสร้างพวกภูมิคุ้มกัน คุณเดินทุกวันทุกวันขาหัวเข่าคุณรับน้ำหนัก คุณจะไม่เพิ่มแคลเซียมเหรอคะ ตรงนี้นะคะ คุณก็ต้องเอาคอริตุ้มของเราไปเสริมใยเหล็กนะคะ ให้กับเสาชีวิตคุณ ถูกไหมคะ งั้นคุณต้องขายความสำคัญและความจำเป็น และถามว่าถ้าคุณไม่ใช้สกินแคร์ของเรา รูขุมขนเป็นช่องทางหนึ่งของการขับสารพิษออกจากร่างกาย การที่คุณมีผิวหน้าที่ไม่สะอาด การดูแลผิวหน้าที่ไม่ถูกต้อง มันบ่งบอกถึงการขับสารพิษซึ่งสารพิษเราจะขับทางปัสสาวะทางเหงื่อทางขี้ทาง พวกตับพวกไตแต่รูขุมขนคุณเป็นไงรูขุมขนไม่ใช่เฉพาะนั้นเหมือนสบู่เราไม่ใช่แค่หน้านะสบู่เราเนี่ยมันตัวกระตุ้นทำให้พวกขี้ไคลขี้ไคลก็คือเซลล์ตายถูได้ได้ทั้งกายค่ะ คุณเอาไว้ล้างหน้าก้อนหนึ่งไว้ถูกายก้อนหนึ่งเพราะอะไรคะเพราะการที่เซลล์ผิวคุณมันไม่เปิดและมันตายคาอยู่เป็นขี้ไคลอ่ะ การขับสารพิษออกจากรูขุมขนมันก็ทำไม่ได้บางคนวันหนึ่งเหงื่อไม่เหงื่อไม่ออกเหงื่อไม่แตกเลยเนี่ยโดยเฉพาะคนที่ไม่ออกกำลังกายโอ้ยยิ่งแย่ใหญ่เลยนะคะมันมันไม่ใช่แค่ความงามค่ะแต่มันบ่งบอกว่าผิวหน้าคุณน่ะข้างในคุณมันชอกช้ำขนาดไหน สำคัญนะคะคนจะดูว่ามีสุขภาพกายดีหรือไม่ดีอวัยวะภายในดีไม่ดีอยู่ที่ดูหน้าปั๊บรู้เลยค่ะนะคะก็อยากให้ทุกคนสนใจแล้วก็ งามจากภายนอกสู่ภายในแล้วก็ขาดไม่ได้คือคุณต้องสะอาดจากภายในออกไปภายนอกด้วยนะคะมันถึงจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็จะพบกับคำว่าอิสรภาพทางด้านสุขภาพค่ะ ก็ขอบคุณนะคะอาจารย์นรัตน์ที่เรียนเชิญมา ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ขอบคุณมากนะคะท่านอาจารย์สยาฟังแล้วว้าวสุดๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เขาเรียกว่า เชิงทฤษฎีเนาะถ้าเกิดว่าใครนะคะ เห็นความสำคัญนะอาจารย์อาจารย์คือคือสัมผัสแล้วค่ะบอกว่าคุ้มมากเลยนะคะ ก็เรียนเชิญนะคะวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองท่านจะได้อีกอาชีพหนึ่งนะคะที่สุดยอดมากเลยนะคะคืออาจารย์ก็ประทับใจค่ะทุกคนประทับใจหมดเลยนะคะเป็นท่านจะมีฝีไม้เขาเรียกว่าฝีไม้ลายมือแบบมืออาชีพละเอียดอ่อนทุกอย่างนะคะที่ในการที่จะ สอนพวกเรานะคะกลับไปก็สามารถที่จะปฏิบัติได้เลยนะคะรู้วิธีการดูแลใบหน้ารู้วิธีการเปิดผิวปิดผิวนะคะซึ่งอาจารย์ก็ได้รับกับท่านอาจารย์ชัยยาเกือบทั้งหมดนะคะรวมถึงกัวซาสบายหน้ามากเลยค่ะทำกัวซาแล้วโดยเฉพาะผู้ชายเนาะมันจะมีไขมันที่หัวคิ้วเราก็ไม่รู้เนาะเวลาใช้กัวชากัวชาเสร็จแล้วมันก็สบายนะคะอันโล่งนะคะเพราะฉะนั้นเราบอกได้เลยว่า hype เวิร์กช็อปพร้อมทุกอย่างแล้วตอนนี้ถามว่าตัวเราพร้อมหรือยังแค่นั้นเองนะคะอ่าใครจะสอบถามอะไรเชิญเลยนะคะคุณสาวก็ยังอยู่เชิญเลยค่ะ เชิญเลยนะคะ แสดงว่าได้รายละเอียดพอสมควรเนาะเพราะว่าเราก็ศึกษาเรียนรู้กันทุกอาทิตย์ training กันอย่างละเอียดนะคะแล้วก็เข้าสภากาแฟตอนเช้าก็เห็นถึงความกระตือรือร้นของพวกเราสมาชิกทุกคนนะคะเพราะว่าทุกห้องนะคะ เรียนกันแบบ ตั้งใจนะคะแล้วก็เข้า เข้ากันเยอะนะคะในแต่ละห้องนะคะเพราะฉะนั้นบอกได้เลยนะคะว่าความสำเร็จของเราอยู่ที่การเรียนรู้ เรียนรู้อย่างเดียวไม่พอนะคะ เราต้องใช้ความรู้ทั้งหมดไปปฏิบัติก็คือทักษะหรือ skill ของเรานะคะ เรียนซ้ำไปซ้ำมาก็เป็นมหาเศรษฐีกันทุกคนนะคะ วันนี้ขอให้โชคดีนะคะ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ถามอะไรดึกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์
ค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ
สวัสดี
สวัสดีทุกท่านนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ ขอบคุณครับ
สบายดี
ขอบคุณค่ะ
ใจหลายๆสุขดีนอนหลับฝันดี สวัสดี ขอบคุณค่ะ สวัสดี
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ